เคเซ็นเซ คำเตือน ไหนๆก็เผลอกดเข้ามาดูแล้ว งั้นก็เผลอดูจนจบไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ไงสวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วผมได้ไปสมัครงานในช่วงโควิดของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และคลิปนี้ก็จะต่อจากเหตุการณ์หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนครับ และในเดือนสิงหาคมมีอีกตำแหน่งงานหนึ่งที่ผมสนใจ ผมได้ไปยื่นใบสมัคร ซึ่งในตำแหน่งงานนี้เนี่ย เขารับจำนวน สาม อัตรา ตั้ง สาม คนแน่ ผมอยู่ลำดับที่ เก้าสิบ ครับ ใช่ครับ เก้าสิบ คุณฟังไว้ผิดครับ เก้าสิบ ครับ <laughs> พอถึงวันประกาศรายชื่อเนี่ย ปรากฏว่ามีผู้เข้าสมัครสอบตำแหน่งงานนี้เนี่ยจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนครับ ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็จะมีแค่ สาม คนเท่านั้นที่จะได้ทำงานในตำแหน่งงานนี้ไป แล้วอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ คนล่ะ ก็จะต้องหางานใหม่นะสิ สงคราม นี่มันสงครามชัดๆ พอถึงเวลาวันสอบจริง พออ่านโจทย์แต่ละข้อแล้วเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันไม่เหมือนที่เราอ่านมาเลย โถ่เอ้ย นั่น ข้อนั้นเคยอ่านผ่านตามานี่นา แถมยัง มีข้อเดียว คะแนนข้อเดียวก็มีค่านะครับ เวลาในการทำข้อสอบมีแค่หนึ่งชั่วโมง ซึ่งผมก็ใช้มันทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงเลยครับ เพราะที่ผมอ่านมาจากในเว็บไซต์เนี่ย มันคนละเรื่องกันเลยครับ ตลอดเวลาในการสอบเนี่ย ผมมีทางเดียวเท่านั้นครับ ที่จะผ่านการสอบในครั้งนี้ไปได้ และสิ่งนั้นที่ผมใช้ในการสอบ นั่นก็คือ ปากกาน้ำเงินครับ ล้อเล่นครับ ผมขอโทษครับ <laughs> และสิ่งนั้นที่ผมใช้ในการสอบ นั่นก็คือ คอ วอย คิดวิเคราะห์แยกแยะ ในระหว่างการสอบเนี่ย ผมพยายามอ่านหลายๆรอบ คิดแล้วคิดอีก วิเคราะห์ความเป็นไปได้ เลือกข้อที่ถูกต้องที่สุด พยายามตรวจทานทุกข้อ ในตอนนั้นผมมั่นใจสุดๆเลยครับ ว่าจะต้องติดหนึ่งในสามได้แน่ๆ ฮ่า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  และนั่นเป็นแค่ความคิดแวบแรกก่อนการสอบจะจบลงครับ ฮ่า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  แต่พอผู้คุมสอบบอกว่าเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีจะเก็บข้อสอบ เวลานั้นผมก็เลิกลักลนลานจนหมดเวลาครับ และหลังจากหมดเวลาสอบแล้วเนี่ย ผมก็ไม่คิดอีกเลยครับว่าจะติดหนึ่งในสามได้อีก เพราะอะไรอะเหรอ เอ๊ะ เพราะอะไรนะ เพราะตัดคลิปไม่ทันแล้ว สัปดาห์นี้เนี่ยผมต้องเตรียมตัวไปทำธุระที่ต่างจังหวัด เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิป ซึ่งเอ่อคลิปก็ไม่กี่นาทีเอง <laughs> ที่จริงผมก็อยากทำให้คลิปนานกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลา แต่สัปดาห์หน้าผมมีเวลาว่างทุกวันเลยครับ แล้วผมจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ